ดวงใจ ดวงน้อยของพี่ ดูเธอดูให้ดี มีแต่รักเพียงเจ้า อยู่แห่งหนใดคอยเฝ้า หนักอกเรา เฝ้า คิดถึง ยามใด ห่วงหา มองเมื่อ เปิดมือถือดูภาพเธอ ความหลัง ยังตราตรึง เหลือใจ ให้พี่สักครึ่ง ว่าครั้งหนึ่ง เคยรัก กัน จากมา ด้วยความจำใจ มองไม่ อะไรอยู่ไกลเกินฝัน ครอบครัวน้องนั้น คอยกีดกัน เพราะพี่ จน ดวงใจ พี่นี้จะขาด คิดแล้วน่านาด วาสนา สับสน อยู่ดี เธอนวลหน้ามน บุญกุศล ของพี่น้อย